อันนี้เราก็ได้ซื้อขนม มาให้ยายนะครับ คุณยายก็อยู่นู่นนะครับอ่ะยายอ่ะ
เกม
ขนมไม่รู้ลองเปิดดูดิ
มือควันมึง
เออไม่เป็นไรเปิดดูนิดเดียวเปิดดูหลังรถไทยแลนด์เลยอ่ะ
ทำไงมึงอ่ะเกม
มันเป็นขนมที่นู่นอ่ะยายจะเซอร์ไพรส์มากเลย เปิดออกมา
เนี่ย
อะไรเฮียอะไร ฮะ ไอเฮียอะไร อุ้ยอุ้ย
เอามาใส่เกมตังอ่ะ
อิ่มอิ่ม
เฮ้ยใครให้มึงวะ
ดู ดูหน้าดูตาเอาไม่เอาจะเอาไม่เอา
ของมึง
ฮะ <laughs> อายายลองจับดูจับดูเออ
ของเยอะมึงอ่ะเกม
มีมีมีเท่าไหร่มั่งมีเท่าไหร่จับดู เอาหยิบไปเลยมีเท่าไหร่มั่ง เท่าไหร่มั่ง
ไอ้พังเนื้อมาจากไหน
ฮะ
แม่มึงมากูว่า
เจอเจอเจอข้างทาง
เขาลุงไปมึงอ่ะ
เออเอาไปที่หยิบไปที่ของยายเนี่ยเออ ขอบคุณไม่มีหรอก ขอบคุณไม่มีหรอกดูดงดูเดิน
มึงเป็นหลานคือพ่อกูเหรอบ้า
<laughs> ลองชิมสักติ่นนึงดู